เปลี่ยนวลีใหม่ เปิดคลิป วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ตีรถนะครับ มีคอนเทนต์จากผู้ใหญ่ใจดีมาก็ไม่ใช่ ID เราไม่ใช่ M เรานะครับ ก็มีงบ 200M นะครับ จะมาตามล่าเลข 11 ก่อนจะตามล่าดูออฟก่อน ก็คือโดนมาเยอะดูดีเลสเกือบ 200 แม็ก 70 ก็คือลงแต่เลสกับ SP SP 22 เพราะฉะนั้นหวดก่อนจะหวดเปิดเสียงก่อน เพื่อความได้อรรถรสตีทีเผลอก็แตกทีเผลอ เอาใส่คาใส่คา แตก ติด ติด แตก โอ้โห ลงยับ
แนวไหน
อยู่ 32 150 อ้าว ติด 150 เท่าเดิม แตก 150 150 เท่าเดิม ติด 11 ไป โอ้โห โอ้โห เกือบแล้วนะ เกือบคลิปสั้นแล้วนะ แตก แตก โอ้โห ค่า10 อันหมดแล้วเหรอ ไวเกิน ซื้ออีกก่อน ซื้ออีกก่อน
ใช่
เฮ้ย เกือบคลิปสั้นนะนี่
เหมือนผมมันแหละ
เอ้ย เกินไปเกินไป
เหมือนผมมันแหละได้คิงหลายรอบอ่ะ
ขอโอกาสในเด้อ ถ้าเธอแตก ถ้าเธอให้กันสิเฮ็ดมันให้ดี อู้ เสียดายว่ะเมื่อกี้
อ่ะลืมเออสปริงมาแล้วไหนๆมาแล้ว
อืม
เหลือเครื่องนะ
ไป
150
แตก โอ้ย ไป ติด แตก ติด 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 ขอโอกาสแน่เด้อ ถ้าเธอให้กันสิเฮ็ดมันให้ด
หมดกี่เอ็มเนี่ยี ทำไมหมดน้อยจังวะ
สิฮักเจ้าผมบอกแล้วว่าประสบการณ์ตีรถผมอะ ตีของตัวเองแม่งยับ ของคนอื่นผมบอกเลย
โอ้ออฟดีอยู่เลยเนี่ย
โอ้พีเยอะอยู่
ผมบอกเลย
มาดูผม
คนลุก
สามสาม
นี่ดู
สอง
B Max ทีเนี้ย
หนึ่งไปปึ๊บ
ปึ๊บ
เงินไม่เพียงพอไขว
โอ้โหเงินไม่เพียงพอ
เดี๋ยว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 ได้
<laughs>
เดี๋ยวได้เดี๋ยวเปล่าให้
เดี๋ยวได้
ไม่เอาไม่เอา
50M เลยเนี่ย มีเยอะ
ไม่เอาเดี๋ยวมันติด13มันก็ฮาหรอก
โอเคนะครับผม
ไปไป
โอเคก็จบคลิปประมาณนี้โอ้โหคลิปสั้นเกิน
โอ้เอ